นะ มันน่าจะเป็นไปอย่างนั้นไม่ได้อย่างนี้ ก็เลยไม่ทำไอ้ความเป็นจริง คำของพระท่านทำท่านพูดไปมีเหตุผลทุกอย่าง มีเหตุผลทุกอย่าง ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นมันก็เป็นของมันไปได้ แปลกเหมือนกันนะ แปลกเหมือนกัน ขั้นแรก อาตมา ไปนั่งหลับตาทีนี้ก็ไม่เชื่อแล้ว นั่งหลับตาไม่เห็นว่ามันจะเกิดประโยชน์อะไรมันดับตาไปหมดเลยล่ะ นอกจากนั้นไปเดินจงกรมเดินไป ต้นไม้ต้นนี้เดินไปต้นนั้นเดินไปเดินเดินไปเดินมาขี้เกียจ เดินทำไม เดินกลับไปกลับมา มันได้ประโยชน์อย่างนี้มันคิดแต่ ความเป็นจริงการเดินจงกรมนี่มันมีประโยชน์มาก การนั่งสมาธินี่มันจะมีประโยชน์มาก แต่จริตของคนเราบางคนแรงในการเดินจงกรม บางคนแรงในการนั่ง จริตของท่าน เป็นเจกันอยู่แต่เราจะทิ้งกันไม่ได้ จะนั่งสมาธิอย่างเดียวก็ไม่ได้จะเดินจงกรมอย่างเดียวก็พอที่ผ่านท่านสอนว่าอิริยาบถสี่การยืนการเดินการนั่งการนอน คนเรามันอาศัยอิริยาบถอย่างนี้อยู่ แต่ว่ามันจะแรงไปที่ว่ายืนเดินนั่งนอน อะไรไปช่างมันแต่แรงนี้หรือมันช้ามันเร็วมันก็ค่อยๆเข้ากันไปในตัวของมัน อย่างนี้อย่างเราวันหนึ่งคนหนึ่งเดินกี่ชั่วโมง นั่งกี่ชั่วโมง นอนกี่ชั่วโมงเท่าไรก็ช่างมันจะต้อง จับกลุ่มเข้าก็เป็นการยืนการเดินการนั่งการนอนเสมอ การยืนเดินนั่งนอนนี่ให้เสมอกัน ท่านบอกไว้นั้นธรรมะ อิริยาการปฏิบัติให้ปฏิบัติให้มันสม่ำเสมอกันให้อิริยาบถเสมอกัน อิริยาบถคืออะไรคือการยืนการเดินการนั่งการนอนให้มันเสมอ คิดไม่ออกเลยให้มันเสมอนี่ นั่นก็คงจะว่านอน2 ชั่วโมงก็ยืน2 ชั่วโมง นั่งก็2 ชั่วโมง นะ คงจะไปแบบนี้แหละมั้ง อาตมาก็มาทำดูกัน โอ้มันไปไม่ไหวครับ มันไปไม่ไหวไปไม่ไหวแน่นอนเลย จะยืน2 ชั่วโมงหรือนั่งก็2 ชั่วโมง เดินก็2 ชั่วโมงนอน2 ชั่วโมงนี่เรียกว่าอิริยาบถมันเสมอกัน ทีนี้เราฟังผิด เหมือนกัน ฟังตามแบบมันผิด อิริยาบถเสมอนี้ปัญญาพูดถึงจิตของเรา ความรู้สึกของเราเท่านั้น ไม่ใช่จะพูดทั่วไป คือทำจิตของเราเกิดปัญญาแล้ว ให้มันมีปัญญาให้มันสว่าง เอาความรู้หรือปัญญาของเรานั้นนะ แม้เราจะอยู่อิริยาบถยืนหรือเดินนั่งนอนก็รู้อยู่เสมอ รู้อยู่เสมอเข้าใจอยู่เสมอในอารมณ์อะไรต่างๆแม้ฉันจะยืนอยู่ก็ช่างจะนอนก็ตาม จะเดินหรือจะยืนก็ช่างเนี่ยฉันจะรู้อารมณ์อยู่เสมอกัน ว่าอารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้มันจะเป็น อนิจจังทุกขังอนัตตาเท่านั้น แต่การพูดอย่างนี้ก็เป็นไปความรู้สึกก็รู้อย่างนั้นเป็นไป ไอ้จิตใจก็ว่าไปเป็นอย่างนั้นเมื่อถูกอารมณ์เมื่อไรก็เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตลอดเวลาอยู่อย่างนั้น จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนมันมีความเห็นอยู่อย่างนั้น เนี่ยเมื่อว่ามันจะรัก หรือมันจะเกลียดมันก็ยังไม่ทิ้งปฏิปทาของมันมันรู้ของมันอยู่นะ ไม่ความเลย ไม่ความ ถ้าหากว่ามาเพ่งถึงจิตให้เป็นปฏิปทาให้สม่ำเสมอกัน แต่ความสม่ำเสมอคือมันปล่อยวางสม่ำเสมอกัน สม่ำเสมอกันอย่างเดียวมันปล่อยวางสม่ำเสมอกัน เมื่อหากว่ามันได้ อารมณ์ที่ดีตามสมมติของเขามันก็ยังไม่ลืมตัวของมัน เมื่อมันรู้อารมณ์ที่ชั่วมันก็ยังไม่ลืมตัวของมัน มันไม่หลงในความชั่วไม่หลงในความดีสมมติทั้งหลายเหล่านี้มันจะตรงไปของมันอยู่เรื่อยๆอิริยาบถนี้เอาเสมอได้ ถ้ามันยังไม่เสมอปัดให้มันเสมอได้ ถ้าพูดถึงภายในไม่พูดถึงภายนอก พูดถึงเรื่องจิตใจพูดถึงความรู้สึก เนี่ย ทีนี้คนเรานะ ถ้าว่าอิริยาบถ จิตใจมันสม่ำเสมอกันเนี่ย มันจะถูกสรรเสริญมันก็อยู่แค่นั้น นี่ มันจะถูกนินทามันก็อยู่แค่นั้น มันไม่วิ่งขึ้นมันไม่วิ่งลงมันอยู่อย่างนี้ ก็เพราะอะไร มันรู้ อันตราย รู้อุปสรรค ในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เห็นโทษ เห็นโทษในการสรรเสริญ เห็นโทษในการนินทาเสมอกันแล้วเรียกว่ามันเสมอกันแล้ว อย่างนี้ อันนี้เรียกว่าไอ้ความรู้สึกทางในมองดูด้านในไม่มองดูด้านนอก เนี่ย อารมณ์ทั้งหลายนั่นน่ะถ้าเราฟังธรรมดานะ ถ้าได้อารมณ์ที่ดีจิตของเราก็ดีด้วย เนี่ยเราจะเห็นพร้อมกัน ในอารมณ์ที่ไม่ดีจิตของเราก็ไม่ดีไม่ชอบเนี่ยมันจะเป็นอยู่อย่างนี้ นี่เรียกอิริยาบถมันไม่สม่ำเสมอกันแล้ว มันสม่ำเสมอแต่ว่ามันรู้อารมณ์ ว่ามันยึดดีก็รู้มันยึดชั่วก็รู้จักนี่ก็ยังดีกว่าแล้ว เดียวแบบนี้มันสม่ำเสมอแต่มันวางไม่ได้แต่ว่ามันรู้สม่ำเสมอ ยึดความดีก็รู้จักเจ้าของยึดความชั่วก็รู้จักเจ้าของไอ้ความยึดเช่นนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่หนทางก็รู้อยู่ เนี่ยเข้าใจอย่างนี้แต่ว่ามันทำยังไม่ได้ นี่ เนี่ย 50% เนี่ยหรือ 70% เนี่ย นะ นี่มันไม่มีการปล่อยวางแต่มันรู้ว่าจะปล่อยวางตรงนี้มันจะสงบแล้ว เมื่อเราพยายามทำไปเนี่ย นะเห็นโทษในอารมณ์ที่ว่า มันชอบใจหรือว่ามันไม่ชอบใจ หรือเห็นโทษในสรรเสริญเห็นโทษในการนินทาสม่ำเสมอกันนั่นเนี่ยมันมีอะไรแปลกกัน นินทามันก็สม่ำเสมอกันสรรเสริญก็สม่ำเสมอกันนะเมื่อพูดถึงจิตคนในโลกนี่นะถ้านินทาก็ได้โอ้ ไม่ได้ ดีหัวใจเรา ถ้าถูกสรรเสริญเนี่ยโอ้ยมันชื่นแช่ม สบายสะดวกดี มันเป็นอย่างนี้ตามธรรมชาติของมัน เมื่อมันรู้ตามความจริงซะแล้วนั่นน่ะ ว่า อารมณ์ที่เขานินทานั่นมันก็มีโทษ อารมณ์ที่เขาสรรเสริญนั่นมันก็มีโทษจิตในสรรเสริญมันก็มีโทษ จิตในการนินทามันก็มีโทษเนี่ย มันเป็นโทษทั้งหมดทั้งนั้น นี่ถ้าเราไปหมายมั่นมันอย่างนั้น เมื่อความรู้อย่างนี้เกิดขึ้นมาแล้วมันก็จะ รู้สึกอารมณ์ ถ้าไปหมายมั่นมันก็เป็นทุกข์จริงๆมันทุกข์ให้เห็นถ้าไปยึดดียึดชั่วจริงๆมันก็เป็นทุกข์ขึ้นมา แล้วก็มาเห็นความทุกข์นั้น ได้ในความยึดทั้งหลายนั้น มันเป็นเหตุที่เราไปทุกข์ ไอ้ชั่วก็จะทุกข์ดีก็จะทุกข์จับให้แน่นอย่างนี้เราเห็นโทษมันแล้ว ทำไมเห็นโทษมันเพราะเราเคยยึดมันมาเคยตะคุบมันมาอย่างนี้ จึงเห็นโทษมันมันไม่มีสุขอ่ะ ที่นี่ต้องหาทางปล่อย มันจะไปตรงไหนน้อเนี่ยทางปล่อย ในทางพุทธศาสนาแบบอย่าไปยึดมั่นถือมั่น เราฟังไม่จบเรื่องว่าอย่าไปยึดมั่นถือมั่น คือถ้าให้ยึดอยู่แต่ใหญ่มั่น เอานี่ซะดี อย่างไฟฉายนี่คืออะไรไฟฉายนี่ ไปยึดมันมาซะเราก็มาดูโอ้ไฟฉายเราก็วางมันอย่าไปมั่น นี่ยึดแบบนี้ ถ้าหากว่าเราไม่ยึดเราจะทำอะไรไหม จะเดินจงกรมก็ไม่ได้จะทำไม่ต้องยึดซะก่อนครั้งแรกมัน เป็นตัณหาก็ว่าแต่ว่าต่อไปมันเป็นบารมี อย่างอยากมานี่ชาวกระโดจะมาวัดประพงก็ต้องอยากมาก่อน ถ้าชาวกระโดไม่รู้สึกว่าอยากมาแล้วก็ไม่ได้มาแล้วโยมก็ไม่ได้มากัน ใครๆก็มีความอยากจะมานี่ จึงมานี่คือมาด้วยความอยาก เนี่ย เมื่อความอยากขึ้นมาแต่อย่ายึดมั่น คือมาแล้วก็กลับ นี่คืออะไร สงสัยเดี๋ยวจะยึดขึ้นมา ยึดขึ้นอันนี้มันไฟฉายแล้วนี่นะแล้วก็วางเนี่ย นี่เรียกว่ายึดแต่ว่าไม่ให้มั่น ปล่อยวางรู้แล้วปล่อยวาง พูดง่ายๆก็เรียกรู้แล้วปล่อยวาง จับมาดูรู้แล้วปล่อยวางปล่อยวางปล่อยวางแค่นั้น อันนี้เขาสมมติว่ามันดีอันนี้เขาสมมติว่ามันไม่ดีรู้แล้วก็ปล่อย ทั้งดีทั้งชั่วรู้หมดแต่ว่าปล่อยนี่ ไม่ได้ทำในความโง่ไม่ได้ยึดด้วยความโง่ยึดด้วยปัญญาอย่างนี้ อันนี้อิริยาบถนี้เสมอได้ ต้องเสมอได้อย่างนี้อิริยาบถนี้เสมอได้ คือจิตมันเป็น ทำจิตให้รู้ทำจิตให้เกิดปัญญา เมื่อจิตมีปัญญาแล้วอะไรมันจะเหนือไปกว่านั้นอีกแล้ว แต่จะยึดมามันก็ยึดไม่มีโทษยึดขึ้นมามันไม่มั่น ยึดดูแล้วรู้แล้วก็วาง อารมณ์เกิดมาทางหูเรารู้ว่าอันนี้โลกเขาว่ามันดีเนี่ยมันก็วาง โลกเขาว่ามันไม่ดีนี่มันก็วาง มันรู้ดีรู้ชั่ว ไอ้คนที่ไม่รู้ดีรู้ชั่วไปยึดทั้งดีทั้งชั่วมันทุกข์แหละ คนรู้ดีรู้ชั่วเป็นต้น นะ ไม่ได้ยึดในความดี ไม่ได้ยึดในความชั่ว คนที่ยึดในความดีในความชั่วนั้นก็ดีว่านั่นคือคนไม่รู้ดีรู้ชั่ว แต่ทางที่เรียกว่า เราทำอะไร นะ ตลอดที่ว่า เราอยู่ไปนี้เราอยู่ไปเพื่อประโยชน์อะไร เราทำงานนี้ เราทำงานเพื่อต้องการอะไร แต่โลกเขาว่าทำงานนี้ต้องการนั้น เขาว่าคนมีเหตุผล พระท่านสอนยิ่งไปกว่านั้นอีก ทำงานอันนี้ทำอะไรไม่ต้องการอะไร ทำงานไม่ต้องการอะไร โลกเขาต้องทำงานอันนี้เพื่อต้องการอันนั้นทำงานอันนั้นเพื่อต้องการอันนี้มีเหตุผลอย่างนี้ ชาวโลกีครับ แต่พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ทำงานเพื่อทำงานไม่ต้องการอะไร ไม่ต้องการ ถ้าคนเราทำงานต้องการอะไรอยู่เราเป็นทุกข์ลองดูลองก็ได้ พอนั่งทุกข์ก็มีให้ต้องการความสงบคนนั่งอยู่นั้นเลยตัดตอนไปหาทุกข์เลยเนี่ยลองดูสิ นี่ มันละเอียดกว่ากันอย่างนี้ คือทำแล้วปล่อยวาง ทำแล้วปล่อยวาง เนี่ย มีปัญหาถามใน พระพุทธถามว่าพราหมณ์เขาบูชายัญ เขาก็ต้องการสิ่งที่เขาปรารถนานั้น อยู่ อย่างนั้นการกระทำเช่นนั้นของพราหมณ์นั้นยังไม่พ้นทุกข์เพราะเขามีความปรารถนาอยู่จริงทำ แน่ อันนี้ทางโลกเราทำปรารถนา ให้มันเป็นอย่างนั้น ทำไปทำไป ไม่ได้ ทำจนกว่าที่เรียกว่าไม่ปรารถนาอะไรแล้ว ทำเพื่อปล่อยวางแต่ก็ทำไป อันนี้ทำนี่มันจึงเป็นปัจจตังมันอยู่ลึกซึ้งอย่างนี้ คนเราจะทำเนี่ย ทำนี่เพื่ออะไรเพื่อต้องการพระนิพพานนั่นแหละไม่ได้พระนิพพานไม่มี เนี่ย ต้องการอย่างนี้เพื่อให้มีความสงบเองจะเป็นธรรมดาแต่ว่าไม่ถูกเหมือนกัน จะทำแต่ไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้นมันจะเป็นอะไรก็ไม่เป็นอะไร ถ้าเป็นอะไรก็ทุกข์กันนั่นแหละ ที่ทำงานไม่เป็นอะไร นั่นแต่ทำจิตให้ว่างแต่การก็ทำมันมีอยู่ ไอ้ความว่างในตอนนี้ฟังพูดให้คนฟังไม่รู้เรื่อง แต่คนทำไปจะรู้จักความว่างมีประโยชน์ ไม่ใช่ว่ามันว่างในสิ่งที่ว่ามันไม่มี มันว่างในสิ่งที่มันมีอยู่ เช่นไฟฉายนี่นะ เนี่ยมันไม่ว่างเราเห็นไฟฉายเนี่ยมันว่าง มันว่าง ว่างเพราะมีไฟฉายนี่ไฟฉายนี่เป็นต้นเป็นเหตุให้มีว่าง ไม่ใช่ว่างมองดูขนาดนั้นไม่มีอะไรเลยมันว่างไม่ใช่อย่างนั้น อย่างนั้นคนฟังความว่างนี่ก็ไม่ได้ออกเหมือนกันไม่เคยจะรู้จัก อย่างนั้นต้องเข้าใจความว่างในของที่มีอยู่ ไม่ใช่ว่าความว่างในของที่ไม่มี เอาสิลองดูสิ อย่างนี้ นี่ก็ถ้าหากว่าใคร ยังมีความปรารถนาอยู่อย่างพราหมณ์ที่บูชายัญ พราหมณ์ทำไมเขาจึงบูชายัญเขาต้องการอะไรอันหนึ่งอยู่ เหมือนกันกับโยมนะ มาถึงกราบพระโอ้ยหลวงพ่อผมรดน้ำทำไมรดทำไม ต้องการอยู่ดีกินดีเนี่ย ไม่เจ็บไม่ไข้นั่นแหละมันไม่พ้นทุกข์เลยนะ มันต้องการอย่างนั้น มีทุกข์ดีที่มีต้องการจะมันมีเหตุผล ทางโลกเขาต้องการมีเหตุผลทำอันนี้เพื่อนั้นทำอันนั้นเพื่อนั้น ในทางพุทธศาสนาทำไม่มีเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไรหมดนะ ทางโลกก็ทำงานทำอะไรเรื่องมันมีเหตุผล พระพุทธองค์ท่านสอนว่าให้นอกเหตุเหนือผล จะทำอะไร ปัญญาของท่านให้นอกเหตุเหนือผล ให้นอกเกิดเหนือตายไป นอกสุขเหนือทุกข์ไป เราคิดไปตามสินะ เราพิจารณาไปตามนี้ ไม่มีที่อยู่ คนเรามีที่อยู่ หนีจากบ้านไปมีที่อยู่ไม่มีที่อยู่ ไม่รู้จักที่อยู่ เพราะเรามีใจอยู่ในภพอยู่ในความยึดมั่นถือมั่นเป็นภพ ถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยก็เรียกว่าไม่รู้จะทำอะไร เนี่ยโยมก็ไปปณิพานโยมไม่อยากไปเราไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไร บนหลังคาเนี่ยกับพื้นใช่ไหม ที่สุดข้างบนคือหลังคาที่สุดข้างล่างคือพื้น อันนั้นมันพบข้างบนเนี่ย อันนี้มันพบข้างล่าง ระยะที่พบทั้งสองนี่มันต่อกันว่างๆ คนไม่รู้จักไม่มีที่อยู่ อย่างนั้นจึงไม่รู้จักที่ว่างไม่เป็นที่อยู่ของคน เนี่ยอยู่จนถึงไปบนหลังคามีที่อยู่ลงมาข้างล่างก็มีที่อยู่ระยะนี้ไม่มีอยู่ไม่มีที่อยู่มันว่าง ที่ไม่มีภพเนี่ย เราก็รู้จักว่ามันมีภพแต่ไม่มีที่อยู่ของเราไอ้ที่ไม่มีภพเนี่ยเรียกว่ามันว่าง ตัดเรียกว่าพระนิพพานมันว่าง ถอยหลังเนี่ยไม่ไปก็กลัว กลัวจะไม่เห็นลูกกลัวจะไม่เห็นหลานกลัวจะไม่เห็นอะไรอะไรทั้งนั้นเนี่ย นะ อย่างนั้นจึง ให้พรญาติโยมว่าอายุวันโนสุขังพลัง นะ โยมก็ดีใจสาธุ นะ จะได้อายุหลาย วันนะ ผ่องใส มีความสุขมากๆและ มีพลังหลายๆมีคนชอบ คนชอบใจ จะพูดว่าไม่มีอะไรแล้วเลิกเลย เราต้องเอาแล้วเนี่ย คนมันติดอยู่ในภพอย่างนั้น บอกตรงนั้นไปมันไม่ไปไม่มีที่อยู่ล่ะ อายุวันโนสุขังพลังดีแล้ว อายุมันยืนนาน เนี่ย วันโนให้มีวันนะผิวพรรณสวยงาม ให้มีความสุขมากๆให้มีอายุยืนยืน คนอายุยืนยืนมีผิวพรรณดีไหมเคยมีไหม คนอายุหลายมีกำลังมากๆมีไหม คนอายุมากๆมีความสุขมากๆมีไหม ไม่ อายุวันโนสุขังพลังสาธุดีใจกันตรงนั้นทำศาลาเลย อายุวันโนสุขะพลาเนี่ยดีใจนี่แหละมันติดอยู่ในภพเนี่ยอย่างนั้นพระบูชายัญเพื่อต้องการอะไรเขาจึงบูชายัญ เพื่อต้องการสิ่งที่เขาปรารถนาเขาจึงบูชายัญของเขา อันนี้เหมือนกัน ที่เรามาปฏิบัตินี้ ไม่ต้องบูชายัญ คือไม่ต้องการอะไร ไม่ต้องการอะไร ถ้าต้องการอะไรมันก็มีอะไรอยู่ คือทำให้ว่ามัน สงบ มันจบเรื่องของมัน แต่พูดให้ฟังอย่างนี้ก็ไม่ค่อยสบายใจอยู่แล้วอยากจะมาเกิดอีก อันนั้นอีกสารพัดอย่างเนี่ย นั่นพวกปฏิบัติทั้งหลายอุบาสกนี่แหละอุบาสก แต่โคโกยุทั้งหลายเนี่ยมีอุบาสก ก็ไปใกล้พระ ความรู้ก็ไปใกล้พระไอ้ความเห็นก็ไปใกล้พระ เป็นสุปฏิปันโนอุชุปฏิปันโนญายาปฏิปันโนสามีจีปฏิปันโนให้เข้าไปใกล้พระ ใกล้พระก็คือใกล้พระพุทธเจ้า คือใกล้ธรรมะของท่านนั่นแหละ ใครใกล้ธรรมะ ก็ได้ใกล้พระพุทธเจ้า นะ อันนั้น ให้ท่านทำให้มากให้ท่านเจริญให้มาก ใครเห็นธรรมคนนั้นเห็นเรา ใครเห็นเราคนนั้นเห็นธรรม พระพุทธเจ้าอยู่ตรงไหนล่ะ เราก็นึกว่าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ามาโปรดข้าพเจ้าไปแล้วพระพุทธเจ้าไปแล้ว พระพุทธเจ้าคือธรรมะคือสัจธรรมนี่ไม่รู้เรื่อง บางคนจึงออกปากบ่นมาเอ้ยถ้าเราเกิดทันพระพุทธเจ้าเราก็จะไปเหมือนกันแหละแน่ ไอ้ความโง่มัน หลุดออกมาอย่างนั้น พระพุทธเจ้ายังมีอยู่ทุกวันนี้ใครบาปพุทธอย่างนิพพาน พระพุทธเจ้าคือสัจธรรม สัจธรรมมันจะจริงอยู่อย่างนั้นใครจะเกิดมาก็มีอยู่อย่างนั้นใครจะตายไปก็มีอยู่อย่างนั้นสัจธรรมนี่ไม่สูญไปจากโลก เป็นอยู่อย่างนั้นมีอยู่ตลอดเวลาอย่างนั้น พระพุทธเจ้าจะเกิดมาก็มีไม่เกิดมาก็มีใครจะรู้ก็มีไม่รู้ก็มีอยู่ อันนั้นมันมีอยู่อย่างนั้น ฉะนั้นจึงว่าเราให้ใกล้พระพุทธเจ้า ใกล้พระพุทธเจ้า เราน้อมเข้าไปโอปนิโกน้อมเข้ามาให้เราก็ไปถึงธรรมะ เมื่อไปถึงธรรมะ เราก็ถึงพระพุทธเจ้า เมื่อเห็นธรรมะก็เห็นพระพุทธเจ้ามันจะหายสงสัยทั้งหมดแล้ว พระพุทธเจ้าคือธรรมะธรรมะก็คือพระพุทธเจ้า เป็นอย่างนี้ ถ้าพูดง่ายๆอย่าง ครูชู ก็อย่างชูแต่ก่อน เป็นครู เกิดมาครั้งแรกไม่เป็นครูหรอกเป็นนายชู มาเรียนวิชาของครู สอบได้ ก็เรียกว่า ไปบรรจุเป็นครูเขาเรียกว่าเป็นครูชู จะเป็นครูเพราะอะไรเพราะวิชาของครู จึงให้นายชูเป็นครูชู นะ นี่ไม่เป็นนี้ ถ้าว่า จะได้เป็นครูนั่นก็เพราะเรียนวิชาของครูวิชาครูจึงได้เป็นครู ไม่เป็นครูเพราะวิชาของครู ครูชูจะหนีไปมรณภาพไปแล้ววิชาของครูนี่ก็ยังมีอยู่ ใครจะไปเรียนวิชาครูไปสอบวิชาครูนี่ได้ก็ยังเป็นครูอยู่ คนนั้นก็ยังเป็นครูต่อไป วิชาของครูนั่นไม่เสียหายเป็นสัจธรรมยังมีอยู่ในโลก เหมือนสัจธรรม ที่ทำให้พระพุทธองค์เป็นพระพุทธเจ้า อย่างนั้นจึงเป็นเหตุพระพุทธเจ้ายังมีอยู่ อย่างนี้อย่างนั้นใครปฏิบัติไปก็เห็นธรรมะ เห็นธรรมะก็เห็นพระพุทธเจ้า เนี่ย เดี๋ยวนี้คนไม่เห็นงั้นน่ะมองพระพุทธเจ้าไปตรงไหนก็ไม่รู้จัก ถ้าฉันเกิด พร้อมพระพุทธเจ้าฉันก็คงจะเป็นลูกศิษย์ไปได้เหมือนกันตัดมันไปเลยนะ พูดออกมาดูก็โง่ นี่อย่างนั้น อันนี้ให้เข้าใจ จิตเป็นจิตที่สำคัญมากอันนี้ และการปฏิบัติของเราก็เหมือนกัน อย่าไปเข้าใจว่าเราภาษาแล้วก็ติดล็อก ปฏิบัติเนี่ยไม่ได้ ไอ้ความชั่วมันวูบเดียวเท่านั้นฆ่าคนก็ได้ทำกรรมหนักที่สุดแล้ว ไอ้ความดีพูดอยู่ขณะจิตเดียวกันนั้น ไปได้แล้วเหมือนกัน ให้เข้าใจอย่างนี้ จะไปเข้าใจว่าฉันบวชมานานนี่จะภาวนายังไงอย่า ไอ้ขณะที่มันถูกต้องแต่เราทำกรรม ไอ้กรรมชั่ววูบเดียว เท่านั้นไอ้ทำกรรมหนักได้แล้ว นะ ไอ้ความชั่ววูบเดียวที่ของตัวของเรา สาวกทุกองค์ท่านปฏิบัติมานมนาน เมื่อมันเปลี่ยนจะได้จะถึงมันขณะจิตเดียวกันนั้น นี่อย่าไปประมาท อย่างนั้นของเล็กๆน้อยๆอย่าไปประมาทวิญญาบทที่เรามีอยู่นี่พยายาม อย่างนั้นถึงเราไปอยู่กับพระเข้าใกล้พระแต่พิจารณา ถึงจะรู้จักพระ ให้เข้าใจดีๆ เนี่ย อะไรมั้งคืนนี้มันจะหลายทุ่มแล้วมั้ง คนฟังธรรมจะง่วงนอนก็มีนะพระพุทธเจ้าไม่เทศให้คนง่วงนอนฟังนะ ให้คนลืมตาฟังลืมใจฟังนะ